แล้วตอนนี้มีใครสปอนเซอร์บ้างไหมครับ
มีแบบเข้ามาเรื่อยๆอะ
อ๋อดีจังเลยอ่ะมันเขาเข้ามาเองใช่ไหม
ครับแล้วแต่ลูกค้า ครับ
ผมยังไม่มีสักคน
อ๋อ
หรือว่าต้องออกไป เลยรับเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
พี่หนึ่งกดแชร์ให้หน่อยได้ป่ะ
ได้ครับ
ก็แท็กพี่ไปแล้วคนเริ่มเข้ามาแล้ว สวัสดีครับพี่หนึ่งเห็นยัง
เอ้านายพัฒน์สวัสดีครับ นายพัฒน์ตรงนู้นเลย นี่นะ
สวัสดีพี่เบนซ์ด้วยนะครับวันนี้พี่เบนซ์มาด้วย
สวัสดีครับ
พี่เบนซ์มา เห็นป่ะ วันนี้นะครับจะมาดูรถปี 2021 นะครับที่เป็น Softail นะ เดี๋ยวพาพี่หนึ่งมาแนะนำพี่หนึ่งมา
สวัสดีครับ
คนดู 17คนแล้ว
สวัสดีนะครับ
วันนี้ไปดู Softail ใช่ไหม
ใช่ใช่วันนี้
ปีใหม่
ใช่
2021 เป็น 3 รุ่นนะก็คือมี Softail Standard มี Street Bob แล้วก็มี Lowrider S นะ
ใช่วันนี้มี เขาเรียกว่าอะไรยูทูบเบอร์เหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่เมื่อกี้เจอ
มีพี่เบนซ์
แล้วนี่มีพี่เบนซ์มาดูด้วยครับพี่เบนซ์อีกทีแต่
สวัสดีครับผม
หล่อเชียว
มืดๆหน่อยมืดๆหน่อย
กูชิดซ้ายเลย
อันนี้ก็พี่หนึ่งเหมือนกัน <laughs> นี่พี่เต่ากำลังคุยกับลูกค้านะเดี๋ยวมาคุยกับพี่เต่ากันนะว่า รุ่นใหม่3รุ่นเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเดี๋ยวจะให้พี่หนึ่งเป็นพิธีกรก่อนนะเดี๋ยวเขาจะเป็นคนหลังกล้องเป็นคนถือให้พี่หนึ่ง
ได้ ได้ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ถือให้ดีกว่าเฟิร์สก็เดินคู่กับพี่เต่าไปเลย
คุยกับพี่เต่า ทำไม ใช่เหรอหรือว่าพี่ก็ได้นะ
ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวพี่ได้รู้มุมกล้องไง
อันนี้ ก็ได้อันนี้มีทั้งหมด35คนแล้วนะสวัสดี 35 คนนะครับ
35 คน โอเคมา ขอมือบัง
มันจะมีปรับ
เปลี่ยนกล้องได้ใช่ไหมครับ
เปลี่ยนกล้องเอาตรงนี้พี่ข้างล่าง
โอเคเปลี่ยนกล้องปั๊บ
เดี๋ยวพี่เต่าคุยอยู่เห็นไหมพี่เต่ามาแล้ว
เฟิร์สก่อนก็ได้ มืดหน่อยมืดหน่อย
ไปดูนางแบบประจำศูนย์ก่อนหน้าครับเป็นแค่ไอ้ซ่านี่มันมิสทิฟฟานี่ปะเนี่ย
โอ้โหใช่
เอ้ยไม่ใช่
ดูเลอค่าดูเลอค่า
โอเค น่าดูแพงมาก
แนะนำตัวหน่อยฮะ
ดิฉันพิมพัฒน์ศักดาศิลปินหมายเลข 11
30คนที่กำลังดูอยู่นะครับใครอยากเจอ
ครับ มาจากไหนครับ
มาจาก
พัทยา
นครราชสีมา
นี่สาวโคราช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 
โอเคมีอะไรนำเสนอครับวันนี้
ตอนนี้นะคะวันนี้เรามีรถ ที่อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็คือรถ ตะแด
3 รุ่นใหม่
ตามรุ่นใหม่ได้แก่
Softail Standard
และ
Street Bob Lowrider S ครับ
เดี๋ยวไปรับผัวก่อนเดี๋ยวไปรับผัวก่อน
โอเคเรียบร้อย
อันนี้เรามากับ
มา
แขกรับเชิญอีกคนนึงเดี๋ยว
อันนี้เป็นลูกค้าเลยที่ได้ Lowrider S ครับขอสัมภาษณ์หน่อยนะอ่ะพี่หนึ่งจัดการ
ครับ คันแรกเลยคันไหนครับคันข้างบนนี้
เป็นไงบ้างครับ นี่ลูกค้าเราให้ของเขาคันนู้นเขาคันนู้นใช่
อ๋อคันข้างล่าง คันนู้นนะคันนู้น
มาแล้วคือเป็นไงนะครับได้แน่นอน
เป็นไงครับ
รู้สึกไงบ้างพี่มีคนอยากเขาอยากได้กันทั้งนั้นนะ
ก็ ตื้น ตันใจเพราะว่าปกี้เมียเพิ่งไลน์มาจับได้ว่าซื้อรถ
ว่า ซื้อรถใหม่
เรียบร้อยเมียมาแล้ว
แล้วก็สารภา
เรียบร้อย
พเมียไปแล้วว่า
พี่ดาวพี่เดี๋ยว
ก็ดีก็ดีจะได้ไม่ต้องไปฝากบ้านเพื่อน
ใช่ครับเดี๋ยววันเสาร์หน้าว่าจะมาเอาอยู่
ได้ ก็เดี๋ยวต้องซื้อรถให้เมียใหม่คันหนึ่ง
ใช่
เอาแล้วคันเก่าอ่ะแล้วคันเก่าอ่ะ
ขายไปแล้ว
อันเก่าขายไปแล้วครับ
อ๋อขายไปแล้วนะฮะคันเก่าขับตัวไหนฮะ
Street Bob ครับ
Street Bob เหมือนกัน
แต่งขับ
ก็คือเลื่อนขึ้นเลื่อนซีซีขึ้นเนาะ
สไตล์ ก็ดีใจที่ขายได้เพราะว่ารุ่นใหม่มันราคาเดิมเลย
อ่า
แต่ว่ามันเครื่อง114 ตัวเก่ามัน107 มันจะทำให้คนน่ะซื้อตัวนี้เยอะขึ้น
อ่า อ่า ใช่ใช่ดีครับดีครับ
ราคาดีขึ้นเยอะมาก
แต่ผมชอบตัวนี้นะ
โอเค ครับ
มันคลาสสิกไง
อ่า
มันเหมาะ
สายมันก็สาย chopper ที่เราชอบก็ต้อง
มันเหมาะสำหรับคนมีลูกสาวอ่ะ
เออ
มันต้องไว้หนวดแล้วขี่ตัวนี้
เฮ้ยโอ้โหจุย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 
เรา มีลูกสาว
จิโก้จิโก้หน่อยนะฮะครับ
นี่ดูนายช่างใหญ่เราสวัสดีครับพี่เต่าสวัสดีครับ เจอกับ
ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะฮะ
รุ่นใหญ่พัทยาเมืองรถแรง
นี่ไลฟ์สดเลยเหรอ
ครับไลฟ์สดอยู่ครับ
ไลฟ์สดแล้วพี่ไลฟ์สด
25 คนแล้วฮะตอนนี้
ใช่ไลฟ์สดเลยก็คือมาสรุปแล้วเดี๋ยวเฟิร์สจะไม่ลบไฟล์นี้คือ
ครับ
จะให้จะทิ้งไว้ในเพจใครอยากรู้ข้อมูลก็จะมาดูคลิปนี้ได้
อันนี้เพจเลย
ใช่เพจไว้เองเลยเดี๋ยวจะมาแชร์ไว้ ก็มี3รุ่นที่เราจะเปิดใหม่ก็คือมี Softail Standard แล้วก็มี Street Bob แล้วก็มี Lowrider S ก็มาไล่เริ่มจากคันแรกเลยกัน
เริ่มเดี๋ยวพี่มีใช่พี่ชายพี่มาอีกคนเขาก็อยากรู้3ตัวพี่ปูครับพี่ปูเชิญเชิญฮะอันนี้พี่ปูนะครับมากันหนึ่งนะครับมาดูรถเหมือนกันเดี๋ยวเดินดูด้วยกันเลยว่าเป็นยังไงนะแต่ละคัน
Softail นี่ถามได้เลยพี่นี่เป็นช่างของเรา
เออ
ก็ตัวเนี้ยเป็น new model สำหรับตระกูล Softail นะ
อืม
ผมเพราะว่าตอนเนี้ย Street Bob ขยับแล้วเขาขยับเครื่องยนต์เป็น 114 นะเพราะตัวเนี้ยจะเป็น
ครับ
Softail Standard ชื่อว่า Softail Standard เครื่องยนต์อาจจะเป็น 107รูปเราถ้าเราดูรูปลักษณ์ภายนอกจะเหมือน
อ่า ครับ
Street Bob หมดเลย
อืม
แต่เพียงแต่ว่าสีสัน พวกล้อพวกอะไรพวกเนี้ยจะเปลี่ยนเป็นสีโครเมียม
ครับ
แต่เครื่องอาจจะเป็น107 แต่ที่สำคัญคือราคาถูกมาก
อ่า เท่าไหร่นะครับ
ก็
700,000
769ถูกกว่า
769
Street Bob อีกนี่ว่ะ
769นี่คือแม่ง750,000เองนะ
แพงกว่า Sportster ประมาณแสนกว่า
เออ
โดยที่เนี่ยอย่างคันเนี้ย
ครับ
ผมเรียกว่าผมเป็นรถประจำตำแหน่ง
จริงเหรอ
เพราะว่าเอามาแล้วผมแต่ง
เออ
ผมอยากใส่เลย
นี่นะฮะ
อันนี้ผมจะให้ดูว่าเป็นแบบแนวโอสคู
โอสคูโอ้ใช่เข้าทรงเขาพอดีนะ
เหลือวิ่งหลังอีกอันหนึ่งที่หลัง
อ๋อมีหลัง
แล้วก็พวกคอลเลคชันบลอนด์เนี่ย
อ่า
ที่ใส่ว่ามันเข้ากับรถแนว chopper old school ดี
อ่าครับ
แล้วเหลือวิ่งหลังอันนึง
ครับ
ก็แต่งแค่นี้ผมว่ารถดูสวยแล้ว
ครับ
แล้วก็ใส่ท่อ Screaming สักอันนึง
นี่คือท่อ Screaming
อันนี้ท่อ Screaming
ครับ
เอาให้มันสวยงามขี่ง่ายๆมีเสียงนิดหน่อยขี่ไม่
อืม
โวยวายมาก
แต่ครั้นี้พูดถึงว่าถ้าเกิดดูในภาพรวมอ่ะที่ไม่เหมือนเดิมมีแค่สองนะที่เหลือก็เหมือนเดิมหมดนะถ้าดูในภาพรวมมัน
ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆตัวรถมันสวยอยู่แล้วมันแนวแบบ chopper นะแล้วก็
อืม
ผมว่าเนี่ยไอ้รถพวกนี้เป็นรถในอนาคตแล้วเพราะ
อ่า
อีกปีต่อไปเราไม่รู้ว่าฮาร์เล ออเตอร์หนุ่มกับออเตอร์
ครับ
จะหมดเมื่อไหร่
ครับ
พอมันหมดเนี่ย
มีข่าวมานาน
ถ้ามันมีข่าวมันทุกปีว่าเดี๋ยวมันจะหมดจะหมดจะเริ่มทำจะเริ่มทำ
อ่าอ่า แต่ไม่หมด
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวตอบโจทย์เพราะราคาแพงกว่าตอบโจทย์นิดเดียว
อืม ครับ
Standard Standard
อืม
ไม่ถูก
ไม่แต่เป็นเดี๋ยวไปดูดีกว่า Street Bob เนี่ยดำๆ
อ่า
ใช่
ดำ
เครื่องตัวใหม่จะนิ่มจะไม่เหมือนรถที่พี่เคยขับแล้ว
ไปดู
อ่า
Street Bob เนี่ยเราดูเนี่ยเราดับตาข้างนึงเหมือน Street Bob เลยแต่ Street Bob ตัวจริงวิวดูเสียง
ไปดู Street Bob นะฮะ เสียงเป็นไงภาพเป็นไงครับ แจ้งด้วยนะฮะ นี่คุณเบนซ์นะครับ
นี่ Street Bob ปี 2021
อ่า ครับ
สิ่งที่แตกต่างโดยเห็นได้ชัดเลยคือสี
ครับ
โคตรเจ๋งนะ นี่สีสวยมาก
ราคาไม่บวกเพิ่มนะราคา
สีสวยมากพี่
อืม
สีดำก็คือราคาเริ่มต้นคืออย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
นี่
ได้อันนี้เลยทีเดียว
ที่เห็นอีกอย่างหนึ่งที่มันแตกต่างคือเครื่องยนต์เป็น 114 114ก็คือ 1,868นะ
ครับ ครับ
ก็ใครที่บอกว่าไอ้107แรงแล้วมาเจอ114ไปก็คงน่าจะเหลือแล้ว
อืม
เหลือ
ใช่น่าจะเหลือแล้วพี่ ก็ โดยรวมนั้น Street Bob มันก็มีเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้ว
อันนี้คือเดิมนะบอกว่านี่เดิมๆนะ
ครับ
อันนี้เดิมเลย
เดิมเลย
อืมเดิมเลยแต่ว่า
อันนี้เดิมเลย
ได้พักเท้ากับได้เบาะหลังด้วยหรือเปล่าฮะ
ใช่ มะพร้าว
คือคนเนี้ยคันเนี้ย เขาจองตั้งแต่มันไม่มา
เอ
นี่
อ
ขายเรียบร้อยแล้ว
ขายเรียบร้อยแล้วฮะ
เราก็ติดตั้งเบาะเสริม
ก่อนนี้ให้มาจากโรงงานเลยใช่มันเป็นรุ่นเดียวที่ให้นะแล้วดู
ใช่
สมมติว่าเราซื้อ
น็อตด้วย
Street Bob มาก่อนน่ะ มันไม่มีพักเท้าหลัง
ไม่มี Street Bob ไม่มี
ไม่มีใช่
ต้องเสียเงินประมาณเท่าไหร่ถึงจะมีไง
ประมาณหมื่นนิด
นี่
หมื่นนี้นี่โอ้โหเนี่ยแค่นี้นี้มาให้เลย
นี่ให้มา ให้มา สีเครื่องยนต์
อันนี้เพจ
เพจเฟิร์ส
เฟิร์สเหรอ
ครับ
กองก็ให้กองอะไรนะ
ราคาล่ะครับ
ราคา 849,000 บาทได้เครื่อง114
เคยเห็นภาพหลุดของเจ้าของเพจปะคะ ภาพหลุด
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
ภาพโอ้ย
ผู้หญิงคนนั้นคือใครเหรอ
ใครอ่ะไม่มีไม่ใช่เพื่อนเพื่อนนะ
<laughs>
มาต่อ
อ่ะ
ตัวต่อไปคือตัวนี้มันไม่ได้เป็น new model
อ่า
ออกมาตั้งแต่ปี 2017 แต่เปลี่ยนแปลงในปี
ครับ
2021
อ่า
เน้นคือสีสันสวยงามขึ้น
ครับ
มีเบาะซ้อนให้พักเท้าให้
ครับ ครับ
มีเครื่อง เด่นๆคือ114ในราคา
อ่า
800,000 กว่าบาท
ครับ
นะก็จะมาดูอันนี้น่าใช้เหมือนกัน
แต่พูดถึงราคาเนี่ยมันเท่ากับราคาที่ Street Bob เปิดตัวครั้งแรกเลยนะ
อืม
ตอนปี
ใช่
2019อ่ะ
อืม อืม
ราคาเนี่ยคนเนี้ยเป็นคนที่ซื้อไปตอนเป็นเครื่อง 107
ช้ำสุดช้ำสุด
ช้ำสุดเลยแล้ว
อ่ะ ไม่อะไรมาดูคันปัจจุบันดีกว่า
เออนี่พระเอกของเรา
คันปัจจุบันผมดูแล้ว คันปัจจุบันนี่
เชิญขึ้นได้เลยเชิญขึ้นเลย
คุณเบนซ์เชิญขึ้นเลยครับ เป็นไงบ้างเออเอาเลยครับ เอาเลยครับ ขึ้นไปเลย
มาดู
เฮ้ยด้วย
ตัวเยอะ
อ่า
ไปอย่างปีนี้
ตาม รอมาปีหนึ่ง
อ่า
ปี 2020 คนไทยแม่งบอกว่า โคตรอยากเห็นตัวจริง
ครับ
นะเราไปอิจฉาที่ US เขาเปิดมาปีหนึ่ง
อืม
เฮ้ยแต่เราช้า กว่าไม่เป็นไรปีนึงแต่ราคาแม่งโคตรเร้าใจ
ครับ
ตอนแรกเดาๆกันล้านกว่าบาท ไม่ถึง
ไม่ถึงล้านนะรุ่นนี้ไม่ถึงล้าน
เออเออเออ
ร้านมีทอนก็ผมว่าแม่งโอเค แล้วสเปคเราก็ได้รถจากอเมริกา
อ่า ครับ
เหมือนเลยเหมือนเลย
สเปคเหมือนหน้า HD ของเราไปเน้นมาผลิตไทย
อืม
ก็เดี๋ยวให้เฟิร์สมาคุยแล้วเรื่องราคา
ราคา
เรื่องราคาเท่าไหร่
ราคาไม่ถึงล้านราคา 989,000 บาท 989นะ เอาเงินมาล้านหนึ่งมีทอนหมื่น
โอเค
989ดาวก็อยู่ประมาณแสนแปดไปสองตีไป200,000พอได้
989 โอเค
ไปสบายสบาย ถูกกว่า
โอเต้
ตอนที่เป็นรถนำเข้าคันประมาณ1.3
ครับ
ล้านใช่ไหม
อ่า
คุยได้คุยได้กำลัง
เออ
1,250,000นะ
ครับ
ตอนแรกพี่เขาก็มีแผนว่าอยากได้รถเฟรมเหมือนกันแต่
อืม
เดี๋ยวเขารู้ว่าถึงคันนี้เข้าเขาเลยกัดฟันรอแล้วเอารถเป็นคนแรกที่ได้โลเอสนะคนนี้
อืม นี่แล้วนี่ผมถามคุณเบนซ์ก่อนคุณเบนซ์ขับSport Glide เพิ่งออกไปเจอคันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
อ๋อสวยครับสวยแต่ว่าผมเป็นคนชอบแบบแนวโครเมียม
อ๋อโครเมียม
ชอบแบบเงาเงาแบบฮาร์เลย์แบบยุคเก่าหน่อยฮะ
อืมแสดงว่าชอบแบบข้างหลังนี้ป่ะครับ
ชอบเงาเงามากกว่า
เออ เออโอเค
ตัว standard ที่ชอบ
อ่าชอบโอเคครับ มาเรามาต่อนี่
ลองมาเหมือน
ยังไงต่อครับพี่เต่า
ก็เมื่อกี้คุยกันเนี่ย
เนี่ยครับ
อ่าชิ้นนี้
ชิ้นนี้
ที่เปลี่ยนไป
นะครับ อืม
โคตรเนี่ยสีดำงานโคตรดีเลย
อ่า
ปกติมันจะเป็นสีปัดเงาหรือว่าเป็นสีโครเมียมตัวนี้เป็นสีดำ
โครเมียมใช่อ่า
คือเครื่องมันคล้ายๆ CVO อ่ะ
ครับ
มันมาเติมความสวยงามของสีสันของตัวเครื่องยนต์ด้วย
ครับ
แล้วก็อุปกรณ์ค่อนข้างดีเครื่องยนต์1,800
ครับ
68 6 speed เหมือนเดิม
อืม
ก็ สมรอคอยเลยพอ
เหมือนยกเครื่องของ Touring มาใส่เลยนะเนี่ยใช่ไหมครับ
จริงๆมันเป็นเครื่องตัวเดียวกับที่อยู่ใน Fat Boy อยู่ใน Breakout
อ๋อ
Fat Bob
อ๋อ Fat Bob นะครับอืม
Fat Bob ใช่คือเครื่องตัวเดียวกันแต่สีสันเพิ่มขึ้น ดูง่ายๆเลย
อืม
เครื่อง104มันจะเปลี่ยนมันอย่างตัว Street Bob ก็เป็นเหมือนกันใช่เป็นเหมือนกันหมดเลยใช่
อืม
นะทีนี้มันแตกต่างไปมันมีอะไรให้เราเล่นเพิ่ม
อ๋อมี detail มามี detail มาเนาะ
ตัวนี้เป็นเครื่อง114ที่ไม่มีตัวปรับโช้คเหมือน Heritage นะส่วนมากปกติพวก Fat Boy Breakout
ครับ
ไอ้ Fat Bob มันจะมีตัวปรับโช้คอยู่ข้างบนด้วยแต่รุ่นนี้เขาแกะบอกมาแล้ว
อืมอืม
ใช่
มาขายข้างใต้เอาใช่แค่นั้นเอง
อืม
เขายังคงคอนเซ็ปต์ Low Rider อยู่
ใช่
ครับ
เขาเลยเพิ่มเป็น Low Rider S
อืมอืม
แต่เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คนตอบรับตั้งแต่มันเป็น Twin Cam
อื
ตั้งแต่ปี 2016
ม
แต่ Twin Cam มันไม่มีขายในศูนย์มีรถเฟรมเดียว
ใช่ Twin Cam ตอนนี้ต้องไปซื้อ Grey Market อย่างเดียวก็ราคาประมาณล้านนิดๆแต่ถามว่าเท่ไหมก็ยังเท่อยู่
อืม ครับ
แต่ตอนนี้ ผ่อนได้อะไรได้จะเป็นรถที่ก็น่าสนใจในราคา
อืม
900,000 กว่า
มันเป็นรถห้างแล้วเป็นรถศูนย์อ่ะ
รถห้าง
อืมอืม
รับประกัน 2 ปี
ผมว่า เป็นรถที่คุ้มค่าแหละแล้วก็
ครับ
รถมีจำนวนจำกัด
ใช่แล้วมีน้อย
อืมอืม
อย่างยกตัวอย่างมันบอกได้ที่ศูนย์เราได้มาสาม
ใช่ผมก็ได้ 103
อืม
พอราคาเปิดปุ๊บโย โยโอนคนแรก
ผม
ยินดีด้วย
ตื่นเช้าแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์ครับ
<laughs> ขอให้ได้
อาราธนาแล้วก็
ขอให้ได้
เราขอให้บุญบารมีที่เราส่งเสริมสั่งสมมาเนี่ย ขอให้จองทัน
นี่ได้ขอพรเพื่อเอารถกันแล้ว
ไหว้ก็คือตื่นมาตอนเช้าไหว้ก็เลยไหว้พระเสร็จก็จองเลย
อ๋อจองเลยนะฮะ
โชคดีได้พอดีครับ
แต่บอกว่า3คันคือมีเจ้าของหมดแล้ว
แล้วครับ
หมดแล้ว
เราได้มาล็อตแรก3คัน ยอดจองนะปัจจุบัน10 นิดๆซึ่ง
คันใช่
เออ
จริงๆมันจะเดินไปเรื่อยๆเราหยุดก่อนเรา
ครับ
ใช่
ไม่อยากให้ลูกค้าคนที่จองคนที่11 12 13 14รอนาน
รอนาน
เพราะเขาเดี๋ยวรอเกอร์เราเอาแบบเราอยากได้ความรู้จากของมีมาช่วงนะแต่เราไม่เปิดหลังหรอกเพราะที่เรา
ใช่ ใช่
อืม
ทำเนี่ยเราเปิดจองวันที่เปิดราคาแล้วอย่างตอนที่ AD เขาก็เปิดจองหมดแล้วแต่เราเนี่ยเปิดวันที่19เปิดจองวันที่20
ได้ราคามาแล้วเรียบร้อยค่อยเปิดเนาะโอเค
ถึงได้เปิดจอง
เราก็คือเราจะเปิดจองเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะแบบเล็งพอมีบอกเฮ้ยแม่งราคานี้แล้วไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็อยากให้ผู้ที่เราบอกไปแล้วว่าเราไม่ได้ไปสนใครโอนก่อนก็ได้ไม่มี special ที่นี่มันไม่เดี่ยวว่าเฮ้ยจองไว้ให้กูทำพิธีโอน
ครับ อืม อืม อืม
มานั่งคอที่บ้านนะครับ
ครับ
ปุ๊บราคาเด้งปุ๊บโอนเลย
โอนเลย
เออ <laughs> ขอให้ได้ขอให้โดน
มันมั่นใจตรงที่ว่า คนที่ซื้อไปเนี่ยซื้อไปขี่ไม่มีขายใบจองนะเพราะซื้อผมก็ไม่ขายใบจอง
ใช่ใช่ใช่ มีแต่คนจะซื้อใบจองอ่ะนี่บาง
อืม
มีแต่
เออเดี๋ยวขอ
คนสะกิดมาน้องพี่ให้พี่ให้
จองนะเรา
ให้นั่นให้นี่ฮะ
50,000
ไม่มีการขายใบจองนะและอีกอย่างหนึ่งว่า ผมขาย ถ้าผมขายใบจองผมรอครึ่งปีจะได้รถหรือเปล่า
ใช่อ่ะพี่ใช่ใช่ใช่
เราทนไม่ไหวเราครึ่งปีมันทนไม่ได้
ใช่
อีกอย่างหนึ่งคือ สำนักแต่งที่เป็นของประเทศไทยเอง ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน หลายสำนักทั้งภาคเหนือ ภาคกลางภาคใต้
เยอะมาก
ซื้อโลเอสไปแล้ว เขาจองไปแล้ว สำนักแต่งนะ
อืม
แปลว่ารถรุ่นเนี้ย ผมว่าอีกพอเขาได้รับรถไปแล้วเนี่ยไม่น่าจะเกิน3 เดือน 4 เดือนเนี่ยรถแม่งจะ
ของมา
เต็มเต็ม
มีอะไรให้เล่นบาน
ใช่
ก็ยังคุยกับโยอยู่เลยบอกว่าเฮ้ยโยใจเย็นอย่าเพิ่งจริงๆเราแต่งเช้าเขาหน่อยก็ได้แต่
ของมาเต็ม ใช่
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงไอ้นี่แต่งมันแน่นอน แต่งมันแน่นอน
ครับอืมโอเคแล้ว
เอาล่ะก็มีเนี่ยสามรุ่นที่ทุกคนรอคอยเพราะว่าที่เหลือแล้วมันก็เหมือนเดิมแต่อย่าง touring เนี้ย touring รถจะไม่ได้เข้าครบมากแต่ touring ที่ผมจะบอกเลยว่าหลักๆที่มันเปลี่ยนไปเลยนะราคาที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันเหมาะสมกับ part ที่มันขึ้นมาแน่นอนอย่างเช่น1คลัตช์เปลี่ยนเป็นคลัตช์สาย2ให้ไฟหน้า LED ไฟหน้า
อ่า
LED แม่งก็3เกือบ30,000นั่นแหละประมาณ
ครับ
มีแล้วก็กันล้มให้กันล้มแบบ CVO มาแล้วแล้วก็ให้กล่องเปลือย
อืม อืม
ที่ผมบอกไป 4-5 อย่างเนี้ยราคาเกิน 50,000 บาทแน่นอนแต่ราคา
อืม
touring ขึ้นมาไม่ถึง 45,000แต่ได้ของเกิน
อืม
50,000 บาท
โอเค
มันถือว่าสมเหตุสมผลนะแต่นี่เดี๋ยวรอรถมาลงครบๆเดี๋ยวให้พี่หนึ่งมาจากการถ่ายรีวิวให้อีกรอบแล้วกันแต่นี่คือเป็น
โอเค
Softail ที่เปิดโมเดลใหม่ถือว่าครบทุกรุ่นแล้วตอนนี้
ครับ
ครบแล้ว
ครับ
ก็คือสมกับที่รอคอยกันนะก่อน โอเคตอนนี้ก็คือว่าพวกนี้ก็คือต้องจองเหมือนเดิมต้องรอ
อ่ะพี่ต่อฝากอะไรครับ
ก็ ใครที่อยากดูรถก็ตอนนี้ก็มีให้ดูแล้ว
ครับ
นะฮะโลเอสเนี่ยก็ถ้าจะดูรถตัวจริงก็ขอให้รีบมาเพราะว่าทุกคันเนี่ยที่ผมอย่างคันเนี้ยที่โชว์อยู่คันข้างล่างคันที่
อืม
ทำคุยอยู่ทั้ง3คันเนี่ยมันเขาจะเอาเลยอ่ะแต่เราดึงไว้ขอให้ลูกค้าคนอื่นดูก่อนแป๊บนึง
อืม ครับ
ไม่งั้นก็ให้ใครที่อยากดู Low S ตัวจริงที่อยู่ในภาคตะวันออกก็ให้รีบเข้ามาดู
อืม
แต่คนที่ถามเข้ามาว่า Low S เราเนี่ยจะมี demo หรือเปล่า
อืม
มีแต่ยังไม่รับปากว่าเมื่อไหร่นะครับเพราะว่ารถมันไม่พอขายจริงๆนะแต่ณปัจจุบัน
อืม อืม อืม
คันนี้แต่รถประจำตำแหน่งผมเนี่ย
มีแล้ว
รถ test คันนี้คือ demo
ผมขอยืมพี่เต๋ามา test หน่อยนะ
แล้วก็มี Heritage อยู่ข้างนอกมี
ชอบ
Heritage ที่ให้รอ test นะแล้วเดี๋ยวพอรถมันพอที่จะเปิด demo เดี๋ยวผมจะเปิด demo ให้ครบ family นะครับแล้วก็มา
อืม
test กับเราได้ที่พัทยา
ครับ
นะครับก็รอนิดนึง
ได้ครับ
จริงๆเราก็อยากให้ตรงนี้มีรถ test แต่พี่เต๋าเหมือนที่พี่เต๋าบอกเลยคือว่ารถมันไม่พอที่จะขายเราก็อยากให้ลูกค้าก่อนว่าลูกค้าก็รอคือรถ
อ่า
test เราเข้าใจว่าเราก็อยากมีแต่ว่า ทางรถมันยังส่งมาให้ไม่ได้ถ้ามีรถมา
ขอให้กำลังการผลิตพอก่อน
ใช่อาจจะเกี่ยวที่โควิดก็เกี่ยวที่เรื่อง
อ่า
part ตลาดรถของที่บ้านเราเกี่ยวมันมี
สภาวะหลายอย่างโอเคอ่ะ จบ
โอเคก็ฝากไว้ด้วยครับว่าคือฮาร์เล่ย์พัทยานะทีมพัทยาบอกเลยว่าสบายๆจริงๆทุกคนก็มีพี่เต่าคุมทาง service อย่างทางฝั่งแผนกขายก็มีพวกเฟิร์สพี่แอนพี่บอยครบหมดอยาก
อืม
เข้ามาก็เข้ามาได้เลยครับสงสัยก็โทรมาสอบถามก่อนได้
ก็ใช่ ถ้าสะดวกมาพัทยาก็มาที่พัทยานะครับเรามี3สาขา ถ้าสะดวกในกรุงเทพ มานี่ดีกว่า
อืม
จบที่นี่ดีกว่าใช่ไอ้อย่างเดียวพี่กุ้งพี่หนึ่งก็ยังมาหาเลย
ไม่ มาซื้อกรุงเทพ มาพัทยาดีกว่าฝาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอดีน้องๆผมก็อยู่ที่วิภาวดีด้วย
อ่า
แล้วอยู่ที่เมโทรด้วย
เจ้าของศูนย์มา
เมโทรด้วยก็ เข้าไปดูที่เมโทรโพลิแทนก็ได้
พระรามสี่
นะครับที่พระรามสี่อยู่ใกล้พระรามสี่ไปดูพระรามสี่อยู่ใกล้วิภาเข้าไปดูวิภา
ใช่
อยู่ในภาคตะวันออก มาหานี่ดีกว่า
แต่ผมเอาตรงนะผมไม่ได้อวยนะแต่คือว่าที่เนี่ยเป็นที่แรกของ AAS นะ
ใช่
เป็น number one นะครับเป็นที่ที่เปิดที่แรกครับใช่ใช่
นัมวัน
แล้วก็คือถ้ามีคำถามจะถามผ่านเฟิร์สมาก็ได้
แล้วก็ไปถามพี่เต่าให้
หรือว่าจะ inbox เข้ามาในเพจของตัว Facebook เราโดยตรงก็ได้แต่ผมก็จะคอยตอบให้นะครับก็มีปัญหาถามเข้ามาอยากรู้ที่ซ่อมรถจองคิวอะไรพูดในนั้น
ใช่
โอเค
คิวลูกค้ามีนะทักมาเพราะมันก็ไปส่งคิวให้ทาง
ครับ
service ครับ
โอเค
โอ้โหนี่มีชาวแก๊งรถซิ่งมาแล้วเนี่ยบอกแล้วว่าพัทยาเมืองรถแรงแต่ละคันไงโอเคเดี๋ยวขอบคุณพี่เต่าเดี๋ยวไปดูข้างนอกนะไปดูข้างนอกต่อนะ
ตัว ทีมที่พัทยา
รถโอเค
เฮ้ยโอเคเฮ้ยเป็นยัง
รถแรงๆก็เลยนี่แต่ละคันแต่งเต็มเลย VRG นะอันนี้ รถพี่เบิร์ดยังทำสวยเลยอ่ะนี่เพิ่งทำมาใหม่ดูครับว่า เสร็จแล้วรถพี่เบิร์ด คันนี้แม่ง ของแต่งเต็มมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพอถือเดี๋ยวพี่ไปถ่าย
คันนี้เต็มมากนะรถใจ ปี19นี่ของพี่เบิร์ดพี่วันขี่มาจัดเต็มจริง แต่งอยู่นานอยู่เสร็จ